สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ ค่ะจากงานวิจัยโครงการศึกษาเพื่อจะทำนโยบายสาธารณะปฏิรูประบบการจัดการขยะและส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนของดรสุจิตราวาสนาดำรงดีสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬารวมถึงปัญหาในการจัดการขยะของท้องถิ่นซึ่งพบว่าปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานของอปท.ในการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายที่อปท.ระบุว่าเป็นปัญหามากที่สุดก็คืองบประมาณไม่เพียงพอรองลงมาคือจำนวนบุคลากรไม่เพียงพอขาดโครงสร้างอัตรากำลังและบุคลากรขาดความรู้ความเชี่ยวชาญหรือมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานความเชี่ยวชาญไม่เพียงพอและภารกิจโครงการกิจกรรมมีความซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นหรือกำหนดไว้ไม่ชัดเจนจากปัญหาเหล่านี้นะคะทำให้เห็นได้ว่าในแต่ละปีเนี่ยภาครัฐต้องแบกรับค่าใช้จ่ายและภาระในการจัดการขยะเป็นจำนวนมากอีกทั้งข้อจำกัดที่สำคัญก็คือกระบวนการหรือรูปแบบการจัดการที่เป็นบรรทัดฐานที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนบรรจุภัณฑ์ก็ยังไม่ชัดเจนหรือเป็นกระบวนการที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ง่ายทำให้ต้องอาศัยผู้มีความรู้ในการลงมือปฏิบัติและที่สำคัญก็คือบริบทในแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันกรอบการทำงานจึงต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในการนำไปลงรายละเอียดเพื่อปฏิบัติได้ในพื้นที่ดังนั้นผู้วิจัยจึงมีข้อเสนอในการจัดการขยะในระยะต่อไปดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดการบูรณาการร่วมกันในการแก้ปัญหาและจัดการขยะมูลฝอยทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนและภาคประชาชน สอง การออกกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้การจัดการขยะมูลฝอยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเช่นอปท.ก็ต้องเข้าใจในบทบาทที่กฎหมายให้อำนาจไว้ระเบียบกฎหมายต้องเอื้อต่อการดำเนินการแก้ไขปัญหาการบังคับใช้กฎหมายเพื่อการขับเคลื่อนอย่างจริงจัง สาม การกำหนดมาตรการทางด้านเศรษฐศาสตร์เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ภาคเอกชนปรับปรุงกระบวนการผลิตใช้เทคโนโลยีที่สะอาดในกระบวนการผลิต สี่ การจัดสรรงบประมาณด้านการจัดการขยะมูลฝอยให้กับอปท.อย่างต่อเนื่องโดยดูจากผลงานปีที่ผ่านมาของอปท.ในการจัดการขยะมูลฝอย ห้า การจัดการความขัดแย้งและการใช้ธรรมาภิบาลในการจัดการขยะของอปท.
นอกจากแผนแม่บทในการจัดการขยะของประเทศนะคะ ยังมีการกำหนดแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องเพื่อเกิดการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมได้แก่แผนปฏิบัติการประเทศไทยไร้ขยะ ตามแนวทางประชารัฐ หนึ่ง ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ มาติดตามฟังกันต่อในตอนหน้าค่ะ และวันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า มาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ